นี่ครับ Corolla Cross Safety ตัว Wrap สีสติกเกอร์พิเศษนะครับ Laminated Gray ครับ ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของรถเนี่ยเขาได้พัฒนาปรับปรุงมาจากตัว เอ่อ Cross Hybrid Premium Safety ตัวท็อปนะครับ ซึ่งรถตัวนี้นะครับจะมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ มีแพ็กเกจ Toyota Safety Sense นะครับ เป็นเวอร์ชันสอง แล้วเป็น All Speed Range นะครับสำหรับตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ ชุดด้านหน้านะครับเราออกแบบนะครับให้จะเป็นสี gun metallic นะครับ ก็คือจะเป็นสีออกเป็นสีเทาเข้มๆนะครับ อันนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวคิ้วกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับ รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ยปกติแล้วเนี่ยของเราจะใช้สีขาวมุกหลังคาดำนะครับ แต่คันนี้จะเป็นสีพิเศษก็คือจะเป็นเป็นการ wrap sticker นะครับ ด้วย ขั้นตอนที่ค่อนข้างพิถีพิถันเลยนะครับ ชื่อสีเนี่ยจะเป็นสีเอกลักษณ์เฉพาะของ Toyota นะครับ ก็คือจะเป็น laminated gray นะครับ ทางด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ จะเป็นสี matte black นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำด้านนะครับ แน่นอนครับ ด้านข้างนะครับ เราจะมาพร้อมกับตัวแบชนะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปี Toyota ที่ทำให้รู้ว่ารถคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ จุดเด่นของเราก็คือในส่วนของคิ้วฝาท้ายเนี่ยของเราจะเป็นสี piano black นะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสือที่เป็นสีสีเงินนะครับ เป็นตัวหนังสือที่เป็นสีเงินนะครับ ทางด้านท้ายเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคือมองจากท้ายรถเลย เรารู้เลยว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปเอามาทำนะครับ เข้ามานั่งในตัวรถนะครับ เราจะได้อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นแพ็กเกจหนังนะครับกลิ่นหนังกลิ่นแห่งความฮารุฮารานะครับของรถนะครับ ก็เหมือนกับนั่งรถราคาแพงๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ สิ่งที่พิเศษขึ้นมาคือเราจะเดิน stitching หรือว่าด้ายสีแดงนะครับทำให้ดูคันนี้ได้อารมณ์สปอร์ตขึ้นมาครับ stitching สีแดงเราจะเดินที่เบาะทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านแผงข้างประตูตรงนี้ด้วยนะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ไฮไลท์ของตัวเบาะนะครับ ของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับ สี two-tone ก็คือจะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ ซึ่งสีนี้เขาจะเรียกว่า Flowmage นะครับ เป็นสีเดียวกับพวก Fortuner Legender สองจุดแปด กับ สี่ นะครับ หัวหมอนนะครับจะมีปั๊มสัญลักษณ์ตา หกสิบ ปี Toyota บอกแล้ว งานนี้เขามีไว้ทำอะไรรู้ไหม สายเซลฟี่ห้ามพลาด อ่า สายเซลฟี่ต้องมานะครับ หัวหมอน หกสิบ ปีนะครับ เหล่านี้นะครับมาในราคานะครับ แพ็กเกจของตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ได้สีขาวมุกหลังคาดำนะครับสำหรับรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของทาง Toyota ด้วยสีพิเศษนะครับ Laminated Gray นะครับ ด้วยการ wrap sticker นะครับของทางเรานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ เราก็ยังมีแถม box set นะครับ เป็นกล่องกุญแจนะครับ แล้วก็มี Apple AirTag ให้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับติดตามสิ่งของได้นะครับ อันนี้ Toyota ให้ฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ wrap สติกเกอร์เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ Toyota ได้นะครับ ชื่อโครงการคือ Hunt Your Uniqueness นะครับ แล้วก็กด Start Hunting เลือก Toyota Thonburi แล้วก็เลือกรุ่นรถนะครับ เราได้สิทธิ์นะครับรถ wrap สติกเกอร์ฟรีเนี่ยทั้งหมด สิบสาม คันนะครับ มันจะมาคละกันนะครับ ถ้าลองเลือกไปดูนะครับว่าใน สี่ รุ่นนี้ท่านชอบรุ่นไหนนะครับสติกเกอร์เรา wrap ให้ฟรีนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้าท่านซื้อรถรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ แน่นอนครับ ดอกเบี้ยท่านจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าลูกค้าปกติทั่วไป ท่านจะได้ส่วนลดค่าต่อประกันภัย ไอ โอ อี พี เอช วาย ดี ปี สอง อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านจะได้ในส่วนของตัวลุ้นรับรถ Toyota Sport จี อาร์ แปดสิบหก มูลค่า สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกหก ที่จะถึงนี้นะครับ แต่รถฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ท่านต้องซื้อภายในปีนี้นะครับ เอาละครับ วันนี้ผมอาจารย์โต๊ดก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ร่วมเป็นหนึ่งในการเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีกับทางเรานะครับ Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถ สวัสดีครับ
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้และไม่มีเธอฉันคงไม่รู้จะมีพรุ่งนี้ยังไง